ตลอดเส้นทาง ไปสู่เมืองเทานะฮะ ซึ่งเป็นเมืองเก่า ในรัฐนิวเม็กซิโก เป็นเมืองในหุบเขา ตลอดเส้นทางจะมี ทัศนียภาพอย่างเงี้ยครับ สวยงาม มีภูเขาลำน้ำ ในยิ่งในฤดู ใบไม้ร่วง สีสัน ของต้นไม้ ก็เหมือนกับ มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งครับ ตลอดเส้นทางเราหยุดพัก เป็นระยะ เพื่อจะเก็บทัศนียภาพที่สวยงาม ของเมืองในชนบท ในรัฐนิวเม็กซิโก สุมทุมพุ่มไม้ ที่สอดแทรกด้วย บ้าน ตามแนว ลำน้ำ ลำธาร ก็ทำให้เห็นความงดงาม และชีวิตที่สงบ ไม่น่าเชื่อนี่คือส่วนหนึ่งของความเป็นจริงในชนบทของสหรัฐอเมริกา
ตลอดเส้นทางของไฮเวย์หมายเลข หกสิบแปด ที่แยก จาก Interstate หมายเลข ยี่สิบห้า อีกประมาณ หกสิบ ไมล์ จะเข้าสู่เมืองเทา เมืองประวัติศาสตร์ ตลอดเส้นทางของหมายเลข หกสิบแปด ช่วงก่อนจะเข้าเมือง เทานั้น ผ่านหุบเขา ลำห้วย ทำให้ความงดงาม ของธรรมชาติ เป็นเสน่ห์จูงใจ ให้นักท่องเที่ยวมีกำลังใจที่จะ เดินทางต่อไป สู่เมืองเก่า เมืองเทาซึ่งเป็นเมืองประวัติศาสตร์ในรัฐนิวเม็กซิโก เป็นช่วงระยะเวลา เดียวกันกับอยุธยาตอนกลาง เป็นเสน่ห์ที่เล่าลือ ทำให้ผู้คน เดินทาง เข้าไปชมเมืองเก่า เมืองในหุบเขา สองฝั่งถนน จะมีผู้คนอยู่อาศัยเป็นระยะระยะ กระจัดกระจาย มีการปลูก ผลไม้ ทำสวนไร่นา ทำให้นึกถึง เส้นทางถนนมิตรภาพ ขึ้นสู่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อเข้าอยู่ ในเขต กลางดง ก่อนที่จะเข้าปากช่อง ลักษณะภูเขาใกล้เคียงกัน
มีน้ำ
ตลอดเส้นทางมีลำห้วย ไหลผ่าน ตามไหล่เขา ภูเขาสูงเป็นระยะระยะ ทำให้เส้นทาง ก่อนถึงเทามีเสน่ห์ ดึงดูด นักท่องเที่ยว ให้เดินทางต่อไป บนเส้นทาง ถนนหมายเลข หกสิบแปด หรือไฮเวย์ หกสิบแปด ท่ามกลางเสียงเพลงคันทรีแบบไทยๆ กับความงดงามของบรรยากาศสู่เมืองเทา เราจะเห็นความงดงาม ของทิวเขา ลำธาร ตลอดเส้นทาง ไฮเวย์หมายเลข หกสิบแปด ที่กำลังจะนำเราสู่เมืองเทา เป็นเส้นทางที่แยกจาก Interstate หมายเลข ยี่สิบห้า อีกประมาณ หกสิบ กว่าไมล์นะครับ จากหมายเลข ยี่สิบห้า จะเข้าสู่เมืองเทาเมืองประวัติศาสตร์ ที่มีอายุยืนนาน อยู่ในยุค อยุธยาตอนกลาง ในหุบเขา จะมีการทำการเกษตร ตลอดเส้นทางสองเส้นสองข้างของ ทำให้นึกถึงเมืองไทย ช่วง เข้าสู่สระบุรีคล้ายๆกันนะครับ
ฉันรักฉันใคร เธอด้วย
เริ่มเข้าสู่เมืองเทาหรือเทาเคาน์ตี้ เมืองในหุบเขา เมืองประวัติศาสตร์ ที่หลายคน อยากจะเข้ามาชม และโอกาสที่การท่องเที่ยว ของไทย ใครที่จะเดินทางมาโดยทัวร์จัดให้นั้น ก็คงไม่ง่ายนะครับ เพราะเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่อยู่นอกเส้นทางหลัก บ้านช่องห้องหอของผู้คน ตามประวัติศาสตร์ที่เป็นเมืองเก่าแก่ และเป็นเมืองของอินเดียนแดงเก่า ประวัติศาสตร์ต่อเชื่อมระหว่าง อินเดียน สเปนิช และอเมริกา นี่คือความเป็นมาของเมืองเทา เมื่อเข้าใกล้สู่ตัวเมือง เราเริ่มเห็น อาคารสถานที่ ที่มีเอกลักษณ์ ของเมืองเทา และเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนมาเยือน มากยิ่งขึ้น แม้กระทั่งบ้านผู้อยู่บ้านอยู่อาศัยของประชาชน ก็มีลักษณะทางประวัติศาสตร์การก่อสร้าง ที่บ่งบอกถึง วัฒนธรรมพื้นเมือง ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารสถานที่ แม้กระทั่งป้ายบอก เส้นทาง ตลอดทางที่ มีศิลปะสลับกันไป เราเข้าสู่เมืองเทาแล้วนะครับ ท่านจะเห็นนะครับ ที่จอดรถ อาร์ วี โรงแรมต้อนรับนักท่องเที่ยว ในช่วงของฤดูหนาวที่กำลังมาถึง ก็จะมี สถานที่พักผ่อนการเล่นสกี ก็เป็นเสน่ห์ของเมืองเทาใน รัฐนิวเม็กซิโก ผมมายืนอยู่กลางเมืองทาว ระยะประมาณหนึ่งร้อย กว่าไมล์นะครับ จาก เมืองอบูคากี กลางเมืองทาวซึ่งเป็นเมืองประวัติศาสตร์ มีอายุ ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ปี ซึ่งเป็นเมือง ประวัติศาสตร์ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ในเมือง ในรัฐนิวเม็กซิโก ท่านจะเห็นนะครับว่า ตลอดเส้นทางถนน มีลักษณะเป็นเมืองท่องเที่ยวคือถนนเล็กแออัด และบ้านช่องต่างๆร้านค้า จะมีลักษณะ เป็นเอกลักษณ์ ที่ผสมผสานระหว่างบ้านสมัยใหม่ กับ วัฒนธรรม ชนเผ่านะครับ การปลูกบ้านสถาปัตยกรรมต่างๆ สีสัน ลักษณะตัวอาคาร เป็นลักษณะเดียวกันหมด คานไม้เสาไม้ ที่บ่งบอกถึง ลักษณะของเมืองประวัติศาสตร์นะครับ แม้แต่เสาโบราณ หรือคือคา ที่เขาสร้างไว้ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเมืองทาว ความเป็นเมืองประวัติศาสตร์ และเมืองศิลปะควบคู่กัน ก็ทำให้เมืองทาวมีเสน่ห์ ด้วยร้านขายรูป ภาพวาดสีน้ำมันและสีน้ำ มากมายนะครับ อย่างเช่นร้านที่เราเดินผ่านนี้ สี่แยกกลางเมืองทาว ท่านจะเห็นตัวอาคาร ที่บ่งบอกถึง ความเก่าแก่ของเมือง นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ทาวพลาซ่า ตามแผนที่บอก เป็นศูนย์กลาง ของเมืองแห่งนี้ ลักษณะเมืองเก่า เป็นเสน่ห์ ของเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศูนย์กลางเมือง ที่ถูกจัดไว้ในแผนผังเมืองที่มีลักษณะคล้ายกันเกือบทุกที่ ในรัฐนิวเม็กซิโก พวงพริก ยังเป็นเสน่ห์ สัญลักษณ์ ของเมืองเทาเช่นเดียวกับ ซานตาเฟ่เมืองหลวงนะครับ ร้านค้าส่วนใหญ่เป็นร้านค้า souvenir เพื่อ บริการนักท่องเที่ยว ความงดงามของ เมืองประกอบไปด้วยของที่ระลึกต่างๆ นักท่องเที่ยว หอบหิ้ว ข้าวของ ที่ซื้อ ติดมือไป เป็นที่ระลึก เมืองเทาแห่งนี้ เป็นจุดของ การเล่นสกีด้วยในฤดูหนาว ทาวพลาซ่า เป็นจุดที่รวม ของสินค้า และผู้คน อาจารย์จรัญที่เดินทางมาจากฝรั่งเศส กำลังจะผ่านเมืองเทา ไปสู่รัฐโคโลราโด เราจึงแวะในเส้นทางพิเศษนะครับ
โอ้นี่ก็มาตั้งแต่ คนคนที่มายึดเมืองเนี่ย มาตั้งแต่ปีหนึ่งห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ตอนนั้นเป็นที่อยู่ของ ของชนเผ่าที่ว่าอินเดียน
ครับ
นี่ที่ว่า
การบอกประวัติศาสตร์ ที่มีลักษณะ พิเศษที่ผมบอกว่าเป็นเหมือนการ ศึกษานอกโรงเรียนนะครับหรือการศึกษาตลอดชีวิต จะมีประวัติศาสตร์อย่างเช่น เมืองเทาแห่งนี้ ก็เป็นประวัติศาสตร์ จากจุดเริ่มต้นของอินเดียน แล้วก็มาเป็นสเปน
เนี่ย สเปนมายึด
สเปนมายึดเมื่อปี
เฟิร์ส อ่าเฟิร์สหนึ่งหกหนึ่งห้า
ครับ
แล้วก็บอกว่าเมืองทาวเนี่ยชื่อทาวเนี่ยสันนิษฐานว่า มาจาก คำว่าเตว่าอินเดีย เวิร์ด
อ๋อสันนิษฐานว่ามาจากคำอินเดียนนะครับ
ตีว่าตีว่า
จากปีหนึ่งหกหนึ่งห้าก็ หลังจากนั้น อเมริกาก็เข้ามาเพราะในเวลานั้น
เข้ามา
ถิ่นตรงนี้ยังเป็นอิทธิพลของสเปนอยู่นะครับ ตามซอกเล็กซอกน้อยของเมืองเทา ถูกอัดแน่นไปด้วยสถาปัตยกรรมดั้งเดิม ที่เป็นเสน่ห์ของเมือง สีอิฐดินทราย เป็นสีพื้นฐานของเมือง เสมือนหนึ่งว่า เมืองเทา ยังอยู่กับอดีต เส้นทางเข้าสู่เมืองเทา เป็นเส้นทางที่ นอกเส้นทางการท่องเที่ยว ของคนไทย ดังนั้น จำนวนประชากรที่เป็นคนไทยอยู่ที่นี่ ก็ไม่มาก รวมทั้งเส้นทางที่ ทัวร์ไทยจะเข้ามา ก็น้อยนะครับ ความมีเสน่ห์ที่ผมพยายามจะเก็บ เพื่อเสนอต่อ เพื่อนๆผู้รักประชาธิปไตย จึงเป็นรายละเอียดที่ ฝาก หัวใจความคิดถึงถึงพี่น้องคนไทยด้วยกัน
Which is stupid, yeah, because it's it's a government thing.
ไม้ซุง เสาคดงอตามธรรมชาติ ภาพวาด ตัวอาคารแบบโบราณ มีอยู่ทั่วไป ในดาวทาวของเมืองทาว เมืองเก่าแก่ ในประวัติศาสตร์ ที่มีอายุยาวนาน สี่ถึงห้าร้อย ปี ยังคงลมหายใจ ที่จะเรียกร้องให้นักเดินทาง แวะผ่านเข้ามาเยี่ยมชม กำแพงเตี้ย ประตูโค้ง เป็นสัญลักษณ์ที่บอกให้เห็นถึง สถาปัตยกรรม เก่าแก่ของเมือง โรงแรม ทั้งโรงแรมและโมเตล มีกาดเกลื่อนไปหมดเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาสู่เมืองทาว หลืบเล็กหลืบน้อย ก็บรรจุด้วยศิลปะพื้นบ้าน ร้านค้าขายรูป มีอยู่ทั่วไป แต่แน่นอนครับ ผมคงเข้าไปเก็บรายละเอียดไม่ได้ เพราะว่านั่นคือ การหวงห้ามในเขตพื้นที่ของแกลเลอรี่ เอกชน สัญลักษณ์ หิมะ ได้ถูกประดับทั่วเมือง เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว ริ้วรอยของหิมะที่เริ่มโปรยปลาย และคงเหลือไว้และจะมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งจะดึงดูดให้นักท่องเที่ยว มาชมความสวยงามในฤดู ฤดูหนาวที่ เริ่มเข้ามาแล้วในขณะนี้ แขกพิเศษจากฝรั่งเศสครับอาจารย์จรัญ มาถึงเมืองเทาแล้ว ตลอดเส้นทางเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ตลอดเส้นทางก็ เป็นหุบเขา หุบเขาใหญ่ๆนะ
นั่นสิ
น่าดูมาก
นะ
น่าดูมากนะ
ในเส้นทางหมายเลขหกสิบสี่
ออกซีนะทีนี้เมืองทาวนี่เป็นเมืองเก่าเป็นเมืองเก่า
ครับ
เมื่อก่อนก็ก็คงจะเหมือนกับ เกือบ ทุกเมืองในในในนิวเม็กซิโกนะ
ครับ
หรืออาริโซนาเนี่ยเป็นที่อยู่ของชนพื้นเมืองที่เรียกอินเดีย
อ่า
ที่นี่ชนพื้นเมืองชื่อทีวา
ทีวา
ทีวาแล้วก็
แผลงมาเป็นทีทีโอเจ้านะโอเค
เที่ยวเต้า ต่อมาก็ สเปน
อือฮึ
นักล่าเมืองขึ้นในเวลานั้นก็
เมื่อสี่ร้อยกว่าปีก่อน
ครับอ่า สเปนก็มายึด มามามายึดแถวนี้แล้วก็สร้างเป็นเมือง
ครับ
มาตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งห้า
อ่า
ก็ห้าร้อยกว่าปี
ครับ
ห้าร้อยกว่าปีนะ
และต่อมาก็
ต่อมาก็
อเมริกาที่อยู่ฝั่งตะวันออกที่ประกาศเอกราชแล้ว ก็เริ่มขยับ อิทธิพลเข้ามานะครับ
ต่อมาก็ เม็กซิโกก่อน
เออเม็กซิโกเข้ามาก่อนเพราะก็คือเม็กซิโกก็คือสายของสเปนนั่นแหละ
อ่า ครับ
ครับ
จากนั้นก็ อเมริกา
อืม
ทำสงครามกับเม็กซิโก
ครับ
แล้วก็เม็กซิโกก็ต้อง
ถอยร่นออกไป
ต้อง ถอยร่น
ทีนี้อาจารย์ดูมาถึงเมืองเทานี่เสน่ห์มันอยู่ตรงไหน
เสน่ห์เสน่ห์อยู่
ที่ผู้คนเข้ามากันเยอะแยะเนี่ย
เสน่ห์อยู่ที่ตึก อยู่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 
สถาปัตยกรรมแบบโบราณเนาะ
แบบโบราณสี
ที่ยังรักษาไว้
สีก็เหมือนเหมือนอ่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็สีก็เหมือนเหมือนเป็นเป็นสีดินสีอิฐสีทราย
ว่าจริงๆแล้วก็เหมือนกับ ซานตาเฟ่
เหมือนเหมือนซานตาเฟ่
นะที่เราไปดูมาแล้วนะ
ครับ
แต่นี่เป็นเส้นทางผ่าน
ครับ
ที่เราแยกออกจากถนนหมายเลขยี่สิบห้า เพื่อจะไปโคโลราโด
ครับ
แต่ว่าเราแยกออกหกสิบสี่ นะครับ
แต่ที
เพื่อที่จะผ่านเส้นทางนี้
ทีนี้เนื่องเนื่องจากเราเราแค่ผ่านนะนะ
ครับ
เรายังไม่เห็นวิญญาณของเมือง
ครับ
ถ้าจะเห็นวิญญาณของเมืองก็ต้องอยู่อีกหลายวัน
ต้องอีกวันสองวันซึ่งเวลาไม่พอ
ว่า ว่าเมืองนี้ที่เขาบอกว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ เป็นเมืองอ่าเป็นเมืองที่คนมาเล่นสกีเป็นเมืองที่พวกดาราดังๆแล้วเป็นเมืองที่เหมือนกับ
ครับ
จัดเทศกาลเป็นประจำ
ครับ
เป็นเป็นประจำเป็นประจำนะนะแสดงมันต้องมีวิญญาณ
ครับ
วิญญาณของเมืองแต่เรายังไม่รู้
ถ้าอาจารย์จรัญจะอยู่จนได้จิตวิญญาณของเมืองที่สงสัยไม่ต้องกลับฝรั่งเศสแล้วนะ
สงสัยชาติหน้า
<laughs> เอาละครับ
ก็จะอยู่
ก็ บรรยากาศต่างๆ แสงอาจจะแรงไปนิดนึงนะครับ เอาละ เราก็คงจะต้องล่ำลาเพื่อนๆตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วเดินทางต่อไป
ครับโอเค